ก่อนจะรู้จักจังหวะมันหาน้ำมันตรงเอาทีหลัง
สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านคำหมากคูณนะคะหนองวัวซออุดรธานีนี่เองนะคะ วันนี้มาส่งเครื่องมือสองค่ะ ตัวนี้เป็นตัวทำพิเศษนะคะ ก็คือสีข้าวแล้วก็บดลำออกมาเลยนะคะ
อืม
ตัวนี้ค่ะ
เนาะ
ดัดแปลงทำพิเศษนะคะ พร้อมทั้งติดชุดล่อนล่างให้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเทสสีข้าวกันค่ะ
เอาตัวนั่นมาให้พ่อกันตุ้มตัวนี้ไปใส่ขวดเทใส่
เอาทางเออตัวนี้ละ
เออ
เป็นกันพ่อ แต่ว่าผมคิดว่านาแกนบักเก้าพ่อกันสิสิแถวก็นาแกนตัวนี้อีก เออต้องลบของระบุเลยเนาะ แต่เขาถามมันมีข้อมันหรือเปล่า
ไม่ระบบอยู่ไสก็เริ่มเริ่มก็
ตัวนี้นะคะช่างทำขึ้นพิเศษนะคะ
เขาแบบนี้
ลองทำดูค่ะ
ก็
แล้วก็ จะ
มันมีบทมันติดก็ท่านก็บอก
เหมาะนะคะสำหรับลูกค้าที่สีข้าวรับจ้างนะคะ
ว่าผมใจ
เพราะว่าสีข้าวแล้วนะคะ ท่อต่อส่งมาหาหัวลำ
เนี่ย
เรียบร้อยนะคะ ก็คือสีข้าวแล้วพร้อมกับตักบดลำได้เลยนะคะ หมดปัญหานะคะสำหรับเครื่องที่ว่ามี
แต่มันมีหัวแก่พ่อทำไปเลย
เอ่อเช่นแซมแปดนะคะ ที่มีตัว ใบพัดลมตีลำออกมานะคะตัวนั้นก็จะค่อนข้างเปลืองฟันนิดนึงนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่านากันจะใจมันติดตรงนี้
ลูกค้าใช้ตัวนั้นเป็นตัวเดิมอยู่
เอาใจเอาใจเดินอีกแล้ว
ก็เลย อยากได้ตัวใหม่นะคะ
สองพ่อสอง
เพราะว่า
สองสอง
เอ่อสีข้าวรับจ้างด้วยนะคะ เป็นข้าวรถเกี่ยว เป็นข้าวรถเกี่ยวอาจจะสียากนิดนึงนะคะ ก็เลย แนะนำคุณพ่อนะคะ เป็นเครื่องมือสองเครื่องนี้เลยนะคะ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานค่ะ ตัวนี้ สีข้าวแล้วได้ลำออกมาเลยนะคะ รันมอเตอร์ตัวเดียวค่ะ เครื่องหากันเลย
แกมันข้าง
เดี๋ยวเรามาดูลำนะคะ
ว่ามันบนอีกอะครับ บ้านนั้น ว่าแบบนี้ไหนได้ ไหนได้ ไม่เหมือนดีเนาะ โอ้
แม่น เพียงแต่เราประหยัดเวลาค่ะพ่อ บ่ต้องไปบดอีกรอบ
เพราะว่าแบบนี้ไรฟ้าก็แบบนั้นไรต้น แบบนี้ไรเร็วก็แบบนี้
อันนี้ไหลช้ากว่าบ่คะ
ก็ปรับออกไปเลย ไปเลย
ไม่ไม่ไหลฟ้ามันจะนั่นนั่นไหลจวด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 ขึ้น
เบิ่งเอา
สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะได้เครื่องสีข้าวนะคะ เป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ เรามีจำหน่ายนะคะ สามารถส่งได้ทั่วประเทศไทยค่ะ โทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง ได้เลยนะคะ
เรียนงาม
ห้ำมุนกว่าเก่าอีกครับ
ห้ามละเอียดอยู่บัดนี้
ยันแล้วคันตะแกรงเขาหน่อยตะแกรงเขา
ขายเรื่อยๆ